ตืม ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเฮ้ยตัวอะไรลง โอเค โชคดีที่ไม่โดนฉัน และในวันนี้โอ๊ยทำไมพี่เล่นมัน อืม วันเลเวลน้อย เป็นไงล่ะ ฮึบ ขอจิน ขึ้นไปโยนไข่ ก็ประมาณนี้ เอา creeper ตายแล้วเหรอ ฮึบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้ววันนี้นะ จะจะเป็นไปประการแบบว่าซ่อม ว่าซ่อมผิดที่สถานที่นี้เลย สถานที่นี้ เออเฮ้ยไม่ใช่เอาเข้าตัว อืม ดูดีขึ้นหน่อย ปีด บิน อืมไว้อือ โยนไข่วัวทิ้ง บิน เฮ้ยตรงนั้นมี Nether ruin เดี๋ยวขอไปปล้นของที่นั่นก่อน ดูสิ มีแอปเปิลทอน ไฟบอล อืมมีบอลทอนไหมเนี่ย อืมอี ตอนต้น อี พี ผมน่าจะขุดเข้าไปแล้วนะ เพราะมันมีร่องรอยขุดเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไม เกมบัตรไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เกมบัตรไหมเนี่ย ผมว่าที่ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมขอกิน เออมีแอปเปิลทองกินดู โอเค บิน โย่ปิดเลยอืมยังอยู่ดีอยู่ โว้โว้โว้ เออเออโอ้โห น้ำมันมาครับ อี พี ที่สิบนะ ผมก็จะ แต่ อี พี นี้มันไม่เหลืออะไรให้ให้ทำนะคนดูเห็นนี่ครับ นี่บ้านใครก็ต้องมีกลิ่น แต่ว่าผมผมผม กลิ่นขนาดนั้นมันมันยังอ่อนเกินไปอ่ะนะ มันไม่ดีพออ่ะ บินไปปล้นกับ บนระฆังที่ว่าที่หมู่บ้านดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวหมู่บ้านตัวเองก็ได้นี่นะ หมู่บ้านนะนะผมผมปล้นของไปเยอะแล้ว นะปล้นไปเยอะแล้วเนี่ยอืม อึ๊บ อึ๊บอืม หมู่บ้านตัวเองก็ได้ราคาน่ะ ขอราคาหน่อย บินเอาระฆังไปปัด ระฆังครบดีนะ เป็นไงระฆังครบของดี นะคะผมคนดู และใน อี พี นี้นะ ผมจะมา ทำอะไรดี ไม่มีอะไรให้ทำแล้ว ไม่มีอะไรให้ทำแล้วจะเอาไงดี เอ้ย นี่ครับบ้านบ้านแอสโลโตโอ้ย มันมันมาทำอะไรในห้องนี้วอด อ้าว ดูสิ โอ้ย อืม ไม่ได้แล้ว ผมต้องแก้ปัญหา ขอสลับหน่อยซะ เอาที่ปิด มันหล่นมาขนาดนี้นะ เดี๋ยวผมต้องจัดการแอสโลโต้ทั้งหมดแหละเคลียร์เฮ้อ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  ให้มันหล่นมาข้างล่างหน่อย เดี๋ยวผมจะทำการ อืม เอามาสี่ตัว เฮ้ย อย่าขึ้นไปข้างบน ก็บอกถูกว่าอย่าขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปทำไม damage สิบเข้าไป น่าจัดการใช่ไหม เออ ให้จัดการใช่ไหม เต็มไปด้วยแอสลาโต้แล้ว เฮ้ย ไอแอสลาโต้โอเค เราทำปิดเลยนะ เอาเอ้ยเอ้ย ติดไปดัน โอเค โอเค เคลียร์แอสลาโต้ โอ้ยกวาดเคลียร์หมด โอเค งั้น งั้นผมขอจะทำอะไรดีเนี่ย อืม อ๋อ บันได บันไดรู้แล้ว บันไดฟอน้ำ เออ แล้วก็ทำบันไดแบบนี้ เอามาปัดไว้แบบนี้ นี่ก็ทุกที แล้วก็ ขึ้นไปทางนี้ โอเคโอเคบินบิน โอเคโอ้ยโอ้ย มาน้ำเยอะมากแอสซาลาโต เผ่าพันธุ์ของแอสซาลาโตที่เยอะมาก เผ่าพันธุ์ ฮู้ฮู้อ้าวโอเค เดี๋ยวผมจะเอาไว้ที่นี่เลย บ่อน้ำนะผมไม่รู้ทำอะไรนะเอาเอาไว้เลย เอาไว้ให้เรียราดเลย เดี๋ยวผมจะจะทำสิ่งที่ที่แปดมากฟาร์มแอสซาลาโต นี่ คอยดูนี่ให้ดีนะครับ กลผม spawner เป็นไงล่ะเอสซาลาโต วู้ ไหนลูก อุ้ย อะไรลอยมานี่ ฮะ เฮ้ย ปลาตายเลย เฮ้ย เออ ไม่มี ผีพายใต้น้ำ เนี่ยมันผีพายใต้น้ำมีไทเดนด้วย ฟันฟันตายได้ เออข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 โมยไทเดนหน่อย ฟันตาย ปลาหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย ได้ปลากินฟรีแบบไม่รู้ตัว มีปลาปลาปลาคอมมูนิตี้อยู่ ฟันไป ปลาตาย เป็นไง เดี๋ยวผมกินจะ night vision เลย night vision night vision หน่อย อันไหนมันเขียนว่า night vision นะ night vision อ๋อนี่ไง night vision อึ๊บ เฮ้ยอะไร เฮ้ย มันมีตัวมีไทเทนิน เฮ้ยสู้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 เอสลาโต เดี๋ยวขอฟาร์มไทเทน เออไทเทน เอสลาโตมันตอนนี้นะ มันได้คุมไปหมดแหละ โอ้โหมันล่าปลาได้ด้วย อุ้ยปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึก ตายไปพร้อมกับควัน ปลา ไหนปลา อืม ไหนดูดูดูมหาสมุทรตอนนี้หน่อยดิ โอ้ ใหญ่ไหมแม่น้ำขนาดใหญ่ แม่น้ำขนาดใหญ่ เต็มไปด้วยแอสลาโต สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้กดไลค์กด subscribe กดแชร์สวัสดีครับ